อ่าสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สดจากสื่อมวลชนสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับตอนนี้อ่ะเราก็มาถึงวันที่ห้านะครับผมห้าสิงหาคมครับในอ่าวันเยาวชนโลกนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเยาวชนคนหนึ่งครับเดี๋ยวเชิญเยาวชนท่านนี้แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ยุ้ยนะคะ ผู้ประสานงานเยาวชนสังฆมณฑลอุดรค่ะ
ครับจากพี่พี่ยุ้ยนะครับจากอุดรธานีนะครับผม พี่ยุ้ยครับ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่วันแรกที่มาจนถึงตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ถึงวันนี้ก็สองสัปดาห์แล้วเนาะสองสัปดาห์กว่าๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
สองสัปดาห์แล้วครับ
ก็รู้สึกหลายอย่างเลยค่ะ ครบรสเลยค่ะทั้งสนุกทั้งมีความสุขทั้งได้รับพระพร
อืมครับ
เหนื่อยบ้าง แต่ว่า
ครับ
ประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะสำหรับการมางานเยาวชนครั้งนี้นะคะหลังจากที่เราได้มีการเตรียมประเทศไทยเนาะแล้วก็หลังจากได้แบบศึกษาเอกสารที่ทางหน่วยงานส่วนกลางทำให้ทำให้เราได้รู้จักเตรียมตัวนะคะ
อืม ครับผม ครับ ครับพี่
แล้วก็พร้อมที่จะรับสถานการณ์เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วตอนแรกที่เรามาถึงเราก็ได้ไปอยู่ที่ฟาติมาค่ะ
ฟาติมาครับ
ซึ่งเป็นที่ที่รู้สึกว่าแบบทั้งสงบทั้งสวยงาม
ใช่ครับพี่
แล้วก็
ครับผม
รู้สึกว่าได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยมโดยการที่เราได้
ครับ
นะคะได้ไปสวดสายประคำ
ครับผม
ได้เดินรูปกับพระอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้มีการเฝ้าเรามีสาภาษาไทยด้วยซึ่งเป็นพื้นที่ที่แบบ
ครับ ครับ
เราเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆมุมไหนเราก็จะเห็นแม่พระอยู่ทุกมุมเมืองเลยอย่าง
ครับผม ครับ
หลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่สักทนนะคะปอโตเด ที่พี่อยู่อะค่ะ คุณแม่ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลย พูดได้แต่ภาษาโปรตุเกส
ครับ อืม
แล้วเราก็ต้องใช้ Google Translator นะคะในการคุยกันอะไรเงี้ยแต่คุณแม่ก็มีความพยายาม คุยกับเรา มีความเป็นห่วงรับเราเป็นลูกอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วประโยคสุดท้ายที่คุณแม่พูดคือคือด้วยความที่เขาเป็นคนฉลาดเนาะแม่บอกว่าเขาไม่รู้จะติดต่อเรายังไง
อืมครับผม
เพราะว่าเขาไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วเราจะติดต่อกันได้ยังไง เราจะได้เจอกันอีกไหมความรู้สึกเราเราก็บอกว่าแบบเราจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะติดต่อเขาให้ได้เรารู้สึกว่าเขารักเราเหมือนลูกเราก็รักเขาเหมือนแม่อย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
มากแล้ววันที่เราจะออกจากสังฆมณฑลแบบเยาวชนเขาอะค่ะมีความเข้มแข็งมากๆ
อืม ครับ
คือทุกกิจกรรม
ใช่ไหมครับ ครับผม
ที่จัดในสังฆมณฑลเขารันโดยเยาวชนเอง
ครับผม
น้องๆเยาวชนมีความกล้าแสดงออกตื่นตัวแล้วก็
ครับ
active มากๆ พี่คิดว่ามันเป็นโมเดลหนึ่งที่แบบน้องๆเยาวชนไทยที่มาที่เนี่ยค่ะ
ครับผม
จะได้รับพระพรแล้วก็เห็นพลังของเยาวชนที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม
จากที่ออกจากปอโตดามอสแล้วนะคะ เราก็ได้มาที่อยู่ที่ในลิสบอนค่ะ ซึ่งในลิสบอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ
ครับ
ลำบากนิดนึงเรื่องการเดินทางเนาะตื่นเช้าไปเรียนคำสอนเรียนคำสอนเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบอ่ะเข้ามาในเมืองเพื่อมาแบบว่า
อ่า ใช่ครับ นั่งรถเมล์
ไอ้นั่งรถเมล์บ้างอะไรบ้างเดินไกลบ้าง
อืม <laughs> ครับผม
พี่ไม่เคย ไป
ไกลขนาดนี้ใช่ไหมครับพี่อ่า
ก่อนเอาจริงๆวันนึงไม่ต่ำกว่าหมื่นเก้าตกใจมาก
ครับ
งงมากน้ำหนักลดหรือเปล่าไม่รู้ก็กินก็เยอะ
<laughs> เบิร์นเลย ครับพี่
แล้วทีนี้ใช่ไหมเราก็ความสัมพันธ์แบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะคือตอนอยู่ในสังฆมณฑลหรือว่าตอนอยู่ในฟาติมา
ครับ
เพื่อนคนไทยเนาะก็จะเจอเพื่อนต่างชาติบ้างนิดหน่อยไม่เท่าไหร่แต่พอเรามาสอนเราต้องไปเรียนกับต่างชาติเรียนกับชาติอื่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเวลาแบ่งปันเขาจะมีเรื่อง
ครับ อ่า ครับ อืม
นั้น หลังจากให้หัว
ครับ
ซึ่งแต่ละหัวข้อที่เขาคัดมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ละประเทศอย่างเงี้ยจะแบ่งปันกันซึ่ง
อืม ครับ
เยาวชนเนี้ยค่ะกล้าแสดงออกทาง
อืม การแสดงออกใช่ไหมครับผม
มากๆใช่เขาคิดอะไรเขากล้าพูดเขากล้าแบบว่าเสนอแล้วแบบ
อืม ครับพี่
วันที่เรารู้สึกว่าน้องๆเยาวชนอ่ะมีความเป็นตัวของตัวเองในการกล้าแสดงออกมากๆปัญหาของเอ่อมลภาวะหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศแล้วเราจะช่วยแก้ไขยังไงให้มันเกิดผลสำเร็จเนี่ยแล้วน้องๆคือแบบทุกคนก็แบบออกความคิดกันแบบเต็มที่มากๆเงี้ยค่ะ
ครับ เป็นตัวของตัวเอง ครับผม ครับ ครับ อืมครับพี่
เราก็เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับสำหรับน้องๆเขาแล้วพี่คิดว่าน้องๆที่มาก็จะได้รับอะไรดีๆด้วยเช่นกัน
ครับพี่ ครับ อ่า
ใช่แล้วทีนี้พอเรียนคำสอนเสร็จในทุกๆวันเนาะเราก็จะมีกิจกรรมที่อยู่ในลิสบอนเราก็ต้องเข้ามาในเมืองลิสบอนที่เรานั่งรถแบบชั่วโมงนึงชั่วโมงกว่าแน่นอนอะกลับมาใช่ตอนเย็นเราจะมีแบบว่าวันแรกก็
ครับ อืม ใช่ไหมครับอืม
welcome Pope เนาะ
ครับ
วัน welcome Pope แบบทุกคนแบบพี่รู้สึกว่าทุกคนมาเพื่อเพื่อสิ่งนี้อ่ะ
ครับ
พอพระสันตะปามาจากไกลๆทุกคนก็จะแบบตื่นตัวเรียกวีว่าป้าป้าคือแบบ
เออ ใช่ครับ เจอไหมพี่พี่เจอโป๊ปไหม
เห็น
ครั้งแรกไหมหรือครั้งที่สอง
พี่เคยทานข้าวกับพระสันตะปาแล้วที่
อ๋อเหรอ
ฮ่องกงที่เกาหลีค่ะปีสองพันสิบสี่ใช่แต่
โอ้
บรรยากาศการเอาจริงๆแล้วคืออันนั้นที่พี่ได้ไปทานข้าวเนาะก็
ครับ ครับ
อยู่ในห้องแล้วก็แบบ มันก็เป็น private อะแล้วก็เราก็จะเป็นบรรยากาศหนึ่งแต่พอบรรยากาศที่อยู่กับน้องๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า มันแบบ
คนละแนวคือพี่เคยไปที่สเปนก็เป็นอีกบรรยากาศอันนั้นเป็นโป๊ปเบเนดิกต์เนาะอันนี้เป็นโป๊ปพระสันตะปาจอห์นปอนซึ่งเอ้ยไม่ใช่พระสังพระสันตะปาฟรานซิสซึ่ง
อืม ครับ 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 ฟังซิด
ก็คนแบบเพราะท่านเป็นคนที่น่ารักอ่ะท่านแบบ
คนละแบบเลย ครับ
ตลอด
อืม
กับแบบพยายามแบบบอก
ครับ
เขาอุ้มเด็กท่านจุ๋มเนี่ยท่านก็แบบ
ครับ
คือเรารู้สึกว่า
อ่า
ความเขาเรียกอะไร ความน่ารักของท่านมีเยอะใช่แล้วก็
ความน่ารักครับความเป็นกันเองด้วยใช่ครับผม
ใช่ ยิ้มน่ารักแล้วก็คนก็พยายามจะเห็นมันแล้วคนเป็น
ครับผม ครับพี่
ไม่รู้อ่ะคนเอาจริงๆคนลงทะเบียนล้านห้า
ครับอืม
คนแล้วหรอกทุกคนแบบพยายามฝ่าทำยังไงก็ได้ที่ให้เห็นท่านอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ
ใช่ครับใช่
แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อวันที่เดินรูปสิบสี่ภาคเนาะ
ครับผม
วันเดินรูปสิบสี่ภาคอย่างเงี้ยโดย organize เองของทีมงานเองอ่ะเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยคือแบบว่าการแสดงบนเวทีทั้งหมดที่แบบแบบให้เราไต่ตรองอะไรเงี้ยโดยรูปผ่านผ่านรูปแบบการแสดงอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นรูปแบบใหม่ในการเดินรูปสิบสี่ภาคอย่างหนึ่งที่เยาวชนสามารถง่ายโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากเลยอ่ะ
ครับ ครับผม ครับ อืมครับ ครับ อืม ครับผม
มันสามารถเยาวชนเราเรารู้สึกว่าโอเคเลยดีดีมากๆแต่วันนี้วันนี้เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งที่เราเดินทางไกลมากมากเพราะว่าโดยการที่คนหนึ่งล้านห้าแสนมารวมกันอยู่ที่
ครับ อืม
park เดียวกันอ่ะซึ่งถ้าเห็นบรรยากาศแบบเยอะมากเราใช้เวลาเดินเท้าเข้ามาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงอ่ะ
ครับ อืม
เดินแบบพี่ไม่เคยเดินรับรองว่าเดินไม่ต่ำกว่าสองหมื่นเก้าแน่นอนพี่ชัวร์มาก
อ่านี่เป็นครั้งแรกเลย
ใช่มันเยอะมากมันเยอะมากจริงๆแล้วพยายามแบบแห่แห่
ครับผมอืม
มานอน
ครับ
นอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อตื่น่เฝ้าคืนนี้เราจะมี
ครับ อา
สันตะปาปาเนาะ
ครับผม
ซึ่งจะมีตัวแทนเยาวชนไทยห้าคนที่เข้าไปด้านใน
อืม
หนึ่งคนด้วยพิเศษของจันทบุรี พรุ่งนี้เขาจะเดินขึ้นพระแท่นเนาะจากห้าทวีปเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียพระสันตะปาปาซึ่งแบบ
อืมครับผม ครับ ครับ
พี่ว่ามันเป็นพระพรสำหรับเด็กๆที่นี่มากเลยใช่
ครับพี่ครับโอ้เป็นเรื่องราวความรู้สึกที่พี่รู้สึกเนาะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะโอ้น่าประทับใจ แล้ววันนี้เองมีกิจกรรมอะไรพิเศษครับวันเนี้ยที่พี่มาอยู่เนี่ย
วันนี้อ๋ออ๋อวันนี้จะมีเฝ้าศีลมีวิชาเฝ้าพระสันตะปาปาตื่นตื่นเฝ้าเนาะเราก็จะมานอนเฝ้าศีล
อ่าเออ เฝ้าศีลตื่นเฝ้าอืม ครับผม
ในเวลาไม่ช้าเดี๋ยวเราก็จะได้เจอพระสันตะปาปาก็จะแบบ
ครับ ครับผม
รอบแล้วก็พระองค์จะตั้งศีลเนาะแล้วก็เราจะ
อืม
นี้
ครับผม
ที่นี่
อ่า
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าตอนเช้าก็จะมีมิสซาเช้าด้วย
ครับ ครับผมอ่า
มิสซา เช้า
ดีมากครับผมอ่าสุดท้ายนะครับพี่นุ้ยมีข้อตั้งใจสักหนึ่งข้อครับหลังจากที่ร่วมเยาวชนหรือข้อคิดหรือข้อตั้งใจอะไรก็ได้อยากที่ตัวเองได้รับไหมครับ
อืมสิ่งที่ได้รับ เลยพี่รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้มามันเป็นเพราะ
เด่นพระพร
จะเอาพระพรไปเล่าให้น้อง
ครับ อ่า
ที่
ครับ
กิจกรรมบางกิจกรรมที่เขาทำที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับน้องเยาวชนไทย
ครับ ครับผม
ง่าย
เขาถึงได้ง่าย
ทำได้
ครับผม
จะ ไปใช้ในค่ายระดับชาติถ้าเกิด
ครับ
ลองว่าพวกพี่ๆไปเจออะไรที่ค่าย
ครับผม
ระดับโลกเดี๋ยวไปเจอกันที่ค่ายระดับตุลาที่
ครับผม
สังฆมณฑลอุดรธานี
ครับโอเค อ่าสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบรรดาคริสตชนนะครับแล้วก็พิเศษเลยสำหรับบรรดาเยาวชนนะครับ
ค่ะสิ่งที่อยากฝากนะอันดับแรกเลยก็ขอคำภาวนาค่ะให้พวกเราเลยทั้งแปดสิบสามคนเนาะ
อ่าครับผม ครับ
ที่เดินทางมาที่นี่พี่เชื่อว่าคำภาวนาของคนที่อยู่ทาง
ครับ
พรให้เกิดขึ้นกับพวกเราที่นี่
ครับ ครับผม
แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากสำหรับน้องเยาวชนไทยนะคะ อย่ากลัวกับการที่เราจะกล้าลุกขึ้นมายืนยันความเชื่อของเรา
ครับผม
น้องเยาวชนที่นี่ เขาก็กล้าขึ้นมายืนยันความเชื่อเหมือนกันเพราะ พลังของเยาวชนเป็นพลังที่ความ สำคัญต่อพระศาสนาอย่างมาก
ครับผม ครับ
ที่ขอฝากว่า เรา ได้เยาวชนระดับชาติครั้งที่สามสิบแปดที่
อ่าเดี๋ยวท่าท่าบ่มใช่ไหมครับ
อุดรธานี ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อคนละที่นะครับอ๋อคนละที่นะ
ค่ะ
โอเคนะครับก็ขอพระเจ้าให้พรอ่าพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยนะครับแล้วก็บรรดาชนชายทุกคนเนาะแล้วก็อวยพรบรรดาพี่น้องที่ชนที่อยู่ประเทศไทยด้วยนะครับขอความรักกับพวกเราด้วยครับใจบอแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ